ยังชี คอปเปอร์เอ๊ะ วันนี้มากินอะไร
คอปเปอร์
ฮะ
มาลองกินคอปเปอร์
ค่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นหมายเลขโต๊ะเอาไว้ใช้สั่งอาหารนะคะลูกค้า167รอบนี้ทานได้ถึง1 ทุ่มนะคะ เรียบร้อยค่ะอันนี้สามารถเข้าใช้บริการด้านในได้เลย
ทานได้ถึง ทานได้
อ๋อ ถึงแล้วคอปเปอร์
อาณาจักรอาณาจักรของอาหารที่เราไม่เคยกินมาก่อนทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ามันจะมีอะไรบ้างไปดูโต๊ะกันก่อน
โอ้
เดี๋ยวเราบอกว่าเดี๋ยวพาเดิน survey ดูหนึ่งรอบ
เดินไปหยิบ
มีเวลา
เอ๊ะสั่งนี้ได้นะ โอ้น่ากินทั้งนั้นเลย
เดินดูก่อนนะคะ โอ้ ตากล้องกลืนน้ำลายนะคะตอนนี้ เหมือนทรมานร่างกายนิดๆเดี๋ยวพา survey ดูก่อน
โอ้ยน่ากินมากครับ นี่ไงบะหมี่
คืออะไร
นี่คืออะไรดูว่าทำอะไร
มันชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้ไปเดินดู
เนี่ยดูว่าทำยังไงอืม นี่อะไรของพี่เหรอ อ๋อปลา ฝั่งนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยว
เตี๋ยวเรือ เตี๋ยวเรือน้ำเข้มข้นมากเมื่อกี้เห็นเนาะ
เตี๋ยวเรือ อืม
เดี๋ยวเราจะพาเดินดูเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่โต๊ะว่าเราสั่งอะไรมาบ้าง
นี่อะไร วัวตัง โอ้ เอานี่นะ
เอาสองจานใช่ไหม
เอาอย่างละหนึ่ง
อ๋ออย่างละหนึ่ง
โอ้ยตัวเบลเลอร์เลยเอานี่ด้วย
เอานี้เหรอ
กุ้งด้วย
เอา
ตัวเบลเลอร์เลย
เดี๋ยวเรานะคะจะกระจายตัวในการไปสั่งว่าเราจะกินอะไรแล้วเราไปเจอกันที่โต๊ะนะเฮียหวี นะเดี๋ยวไปเจอกันที่โต๊ะค่ะ ตะลอนเที่ยว
ตะลุยกินครับ
ตะลุยกินมากินอาหารแบบชุดใหญ่มากค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Copper Beyond Buffet ค่ะอันนี้สาขาอะไรนะเฮียหมี อะไรตึก
ปิ่นเกล้า เดอะเซนปิ่นเกล้า
ราคาคนละตอนนี้อยู่ที่ 1,300 1,000 นี่เราจะมีบิลใบเสร็จนะคะ1,359 บาทค่ะทุกคนวันนี้ ราคาแบบย่อมเยาแต่อาหารอลังการวังเวอร์มากๆเลยค่ะโอ้ยเห็นปะ ยังมีอีกเยอะเนาะเฮียหมีเนาะที่เรายังไม่ได้สั่งก็คือเรามาแบบเซิร์ฟแล้วก็ออเดิร์ฟก่อนว่าอาหารจะประมาณไหนนะคะ
ใช่ใช่
เรามาลองชิมทุกคนจะบอกว่าอันนี้ นี่ โหก๋วยเตี๋ยวเรือที่ธรรมดาที่นี่คือไม่ธรรมดาเลยค่ะอยากจะชิมน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือครับ
โอ้น่ากินมากเจ๊เอ๋
โหทุกคน ขอร้องเถอะเอาไปอยู่ข้างนอกได้ไหมอยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือแบบรสชาติแบบนี้มันอร่อยมากๆเลย แล้วของแต่ละอย่างเดี๋ยวเราลองชิมเราลองชิมเป็นพวกอาหารอีสานที่เขาอยู่ในนี้ดูบ้างอันนี้เป็น ตำปูปลาร้า โห แซ่บมาก อร่อยทุกเมนูเลยค่ะทุกคนมันมีประมาณ 38,999 เมนูอะที่เราไม่ได้สั่งมาแต่เราสั่งมาประมาณ10กว่าเท่านั้นเอง
เราจะสั่งทีละหนึ่งแล้วก็ ไม่หมดแน่นอน
ใช่แต่เพราะว่าต้องล้างจานแน่เลยเพราะว่าเราต้องโดนปรับแน่นอนถ้าเราสั่งมาเยอะขนาดนั้นเดี๋ยวเรา
นี่เนี่ยอะไรเนี่ย ทำไมมันตัวใหญ่จัง
หอยใหญ่ค่ะ
หอยเอ๋ทำไมหอยเอ๋ใหญ่จัง
ไม่ได้อ่ะพูดอย่างนั้นมันไม่ดีมันไม่สุภาพอันนี้เป็นหอยนิวซีแลนด์นะคะทุกคนเย็นๆเลยเขาเสิร์ฟมาแบบเย็นๆ
เอ้า ไหน ตัวขนาดไหนเนี่ย โอ้ใหญ่เท่าหน้าเลย
โอ้หอยใหญ่แล้วนะอุทุเรศมาก <laughs> น่าเกลียดมาก หอยใหญ่เท่าหน้าอุ้ย
อืม
เฮียหมีเฮียหมีเป็น
น้ำลายไหลเลย
คนที่สั่งมาเป็นพิเศษนะคะจะให้เฮียหมีชิมหรือจะชิมเองเพราะว่า
ชิมเองเลยชิมเองเลยระวังติดคอด้วยนะ
มัน เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวจะเอาให้มันเล็กๆหน่อยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดคอจะเป็นข่าวใหญ่ลงหน้าหนึ่งนะคะ แหมตัดเลย ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะชิ้นใหญ่ไปเดี๋ยวมันติดคอนะคะ
อืม
ทุกคนไม่เชื่อเลย
นี่หอยใหญ่อีกแล้วหอยเอ๋ใหญ่อีกแล้ว
เฮียหมีนี่ พูดจาเป็นแบบพวก
ไม่ใช่บอกว่าหอยของเอ๋อะที่ไปหยิบมาของเอ๋
18 บวก อันนี้หอยนางรมนะคะ ใหญ่ไหมดูที่มือ อยู่ที่หน้า หอยกับหน้าอะไรจะใหญ่กว่ากัน อุ้ยระวังไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยชิมทีเดียวแล้วเราจะ
เพราะว่านี่หอยของหมีนี่อันนั้นของเอ๋
หอยหมีไว้ ว้ายไม่มีหอยด้วยเหรอ นี่เราชิมนี่ดีกว่า จูจิซูชินะอุ้ยแต่ละอันคือสั่งมาสอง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 หาน้ำจิ้มก่อนนะคะ
นี่ อยู่นี่
จึ๊บ
ที่อะไรเห็นอะไรโอตาเตะไหน
อร่อย
โอตาเตะ
จะบอกว่าอร่อยแบบแสงพุ่งออกจากปากค่ะทุกคนนี่ดูนี่
อ๋อ แสง
อะไรโอตเตะนี่เหรอ
หอยเนี่ยเออ
เราไม่รู้นะว่าแต่เราไม่เคยกิน เคยกินไหม
เคยกินนี่
หรอ
เออ เอ็นหอยอ่ะ
อร่อย
แล้วแกงเขียวหวานก็น่ากินนะ
แกงเขียวหวานมาดูดิ ชิมน้ำก่อนแล้วกัน ทุกคนเลย เราจะบอกว่า
น้ำยาปู
อ่ะเฮียหมีถือเลยค่ะถือให้หน่อย
น้ำยาปูอันนี้น้ำยาปู
น้ำยาปู สายอาหารของเขานี่จะเป็นอีสานไทยแล้วก็ของแบบ ญี่ปุ่นอะไรหลายๆนานาชาติมากๆเลย แต่จะบอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะลองลิ้มรสของคูเปอร์นะคะก็อยากให้ทุกคนมาลองค่ะราคาอยู่ที่ 1,359 บาทเท่านั้น
99
นี่เขามีบิล
อ๋อเหรอ
ใช่ 1,359 บาท
แต่วันเสาร์อาทิตย์มันก็อีกราคานะ
เขามีหลายราคาแล้วเขาจะมีอีกราคาหนึ่งนั่นได้กุ้ง lobster เนาะ กุ้ง lobster 1,999 บาทซึ่งเราก็เอ๊ะคิดไปคิดมาเอ๊ะเอาแม่ดีกว่าเอาแค่นี้ก็พอเราลองกินดูก่อนนะคะ
โอ้ขนมเยอะแยะเลย
หลังจากกินข้าวแล้วเราก็ต้องกินหวานด้วยนะคะไม่กินข้าวเอ้ยอะไรนะกินข้าวไม่กินหวานสันดานสันดานดีค่ะ <laughs> นี่เมนูอุ้ยมันมีเยอะกว่านี้ทุกคนของหวานที่นี่คือแบบว่ากินแล้วมันเหมือนมันแบบน่าอ้วนมากๆเลยของโปรดของเฮียหมีอะไรค่ะ ไม่กินไม่ได้เลย
มะละกอ
ไม่ใช่
อ้าว
มากันลอง
เอามากะลอง
แล้วก็ อันนี้เขาเรียกอะไรนะภาษาปากีสหรือเปล่าหนูจำชื่อไม่ได้นะคะ แต่ว่ามันเป็นลักษณะเหมือนเอาน้ำตาลโรยแล้วก็เอาเผาเผาเผาค่ะ อันนี้ขนมโคนะคะ ไม่ใช่ขนมควาย <laughs> ขนมโค ไม่เคยกินค่ะ แล้วก็มีไอศครีม อุ้ยน่ากินมากเลยสิเนี่ย
ราสเบอร์รี่
อะไรนะ
ราสเบอร์รี่
ราสเบอร์รี่ โอ้ยขนมเยอะมาก อันนี้เป็นทาร์ตไข่ของฮ่องกงนะคะ แล้วก็อันนี้อะไรเฮียหมีเฮียหมีสั่งมาเนี่ย
ไม่รู้เว้ย
จำชื่อภาษาปากีสไม่ได้นะคะ
เห็นมันน่ากินก็เลยหยิบมา
ใช่ แล้วสั่งแค่นี้พอค่ะ เดี๋ยวว่าเฮียหมีน้ำตาลจะขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาขอตัวกินก่อนนะคะ ร้านนี้นะคะ ร้าน Copper Beyond Buffet นะคะ อย่าลืมตามเจ๊เอ๋
ไก่หมี
มากินร้านนี้เยอะๆนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย อ้าวแล้วเราอ่ะ
<laughs>